แอนตาร์กติกาเป็นทวีปที่กว้างใหญ่มหาศาล ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง โดยมีความหนาของน้ำแข็งลึกถึง ห้า กิโลเมตร พื้นที่น้ำแข็งทั้งหมดมีมากกว่า สิบห้า ล้านตารางกิโลเมตร ทำให้แอนตาร์กติกามีขนาดใหญ่กว่าทวีปอเมริกาเสียอีก แม้ในช่วงฤดูร้อนเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม อุณหภูมิของแอนตาร์กติกายังคงอยู่ระหว่าง ห้าสิบ องศาถึง เก้าสิบ องศาตลอดทั้งปี ด้วยความหนาวจัดเช่นนี้โอกาสโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่จึงน้อยมาก แต่กระนั้นก็ยังมีการค้นพบทะเลสาบมากกว่า สี่ร้อย แห่งที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งทั่วทั้งทวีปแอนตาร์กติกาไม่ได้อยู่ภายใต้เขตเวลาใดๆ โดยเฉพาะและไม่ได้เป็นของประเทศใด ประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทั่วทั้งทวีปนี้ มีตู้ เอ ที เอ็ม เพียงสองเครื่องเท่านั้น หลายคนเชื่อว่า ภาพภายใต้น้ำแข็งของแอนตาร์กติกามีความลับซ่อนอยู่มากมากมาย บางคนถึงกับกล่าวว่ามีโลกอีกใบหนึ่งที่ถูกปกครองโดยเอเลี่ยนซ่อนอยู่ใต้พื้นน้ำแข็ง ปริศนานี้อย่างไรก็ตามนักวิจัยและนักธรณีวิทยากำลังทำงานอย่างหนักทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อไขปริศนา และพวกเขาได้ค้นพบสิ่งต่างๆ ที่ทำให้วงการวิทยาศาสตร์ต้องประหลาดใจ และนี่คือการค้นพบที่ นาคส่วนที่ถูกพบในน้ำแข็งของแอนตาร์กติกาหมายเลขแปดในปีสองพันเก้ามีการค้นพบพบที่ทำให้นักวิจัยตกตะลึงเมื่อกระดูกของแมวของแมวถูกพบในก้อนน้ำแข็งของแอนตาร์กติกา แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจไม่ใช่เพียงเพราะ
Do you see what I mean?
มันเป็นโครงกระดูกแมวทว่าสิ่งที่ทำให้น่าตกใจคือแมวชนิดนี้ไม่ใช่แมวธรรมดา แต่เป็นแมวที่ออกไข่ได้ เมื่อนำโครงกระดูกนี้ไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าสัตว์ชนิดนี้เคยอาศัยอยู่บนโลกเมื่อกว่า ยี่สิบห้า ล้านปีก่อน หมายเลขเจ็ดในปีสองพันสิบสี่นักโบราณคดีได้ค้นพบท่ามกลางน้ำแข็งของแอนตาร์กติกากะโหลกมนุษย์ที่มีรูปร่างแปลกประหลาด ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการพบกะโหลกมนุษย์ที่นี่ ความแปลกประการแรกคือรูปทรงของกะโหลกเหล่านี้ไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่กลับยาวและยืดผิดปกตินักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ารูปทรงนี้เกิดจากธรรมเนียมทางวัฒนธรรมที่ทำกันตั้งแต่วัยเด็ก และมีการปฏิบัติในอารยธรรมโบราณหลายพันปีก่อน เช่นในอียิปต์และเปรู ดังนั้นจึงมีข้อสันนิษฐานว่าหลายพันปีก่อนอาจจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่แอนตาร์กติกา และพวกเขาอาจมีความเชื่อมโยงกับอารยธรรมโบราณ หมายเลขหกตลอดช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา อีกการค้นพบอุกกาบาตมากกว่าสิบก้อนในแอนตาร์กติกา อุกกาบาตเหล่านี้ไม่ใช่หินที่กำเนิดจากจากโลกเดินทางมาจากดาวเคราะห์หรือวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบางก้อนมีอายุนับล้านปี แม้ว่าจะยากที่จะระบุแน่ชัดว่ามาจากดวงดาวใด แต่ในปี สองพันสิบห้า นักวิทยาศาสตร์พบอุกกาบาตก้อนเล็กที่ตกลงมาในปี สองพันสิบสอง และยืนยันว่าน้ำมันมาจากดาวอังคาร เนื่องจากภายในมีแร่ธาตุที่พบได้บนดาวอังคารเช่นกัน หมายเลขห้าน้ำแข็งในแอนตาร์กติกามีความลึกถึง ห้า กิโลเมตร และทวีปนี้มีขนาดใหญ่กว่าอเมริกา แต่มีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่าเมื่อหลายล้านปีก่อน ที่นี่เคยเป็นดินแดนที่สามารถอยู่อาศัยได้จริงๆ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก นักบำชีววิทยาได้ค้นพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ เพลซีโอซอร์หนึ่งในนั้นมีความยาวกว่า สามสิบหก ฟุต เท่ากับตึกสูง สาม ชั้น เมื่อตรวจสอบซากเหล่านี้พบว่ามีอายุอย่างน้อย เจ็ดสิบ ล้านปี ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์สรุปได้ว่า เมื่อ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อนแอนตาร์กติกามีสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต และน่าจะเต็มไปด้วยความเขียวชุ่ม แทนที่จะปกคลุมด้วยน้ำแข็ง หมายเลขสี่ เราทุกคนคุ้นเคยกับน้ำตกแค่ แต่ที่แอนตาร์กติกาบริเวณธารน้ำแข็งเทเลอร์ มีสถานที่ที่ไม่ได้มีน้ำตกธรรมดา แต่เป็นน้ำตกเลือด ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ชื่อเทเลอร์เป็นผู้ค้นพบปรากฏการณ์นี้ทำให้ผู้คนเชื่อกันมานานว่ามีเลือดจริงๆไหลออกมาจากธารน้ำแข็ง แต่เมื่อมีการวิจัยอย่างละเอียด โดยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กลับพบสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่า พวกเขาพบทะเลสาบใต้ดินขนาดใหญ่ที่มีน้ำเค็มกว่าน้ำทะเลถึงสามเท่า ทำให้น้ำไม่แข็งตัว และน้ำนี้ยังมีธาตุเหล็กจากภูเขา เมื่อน้ำไหลออกมาเจอกับออกซิเจนในอากาศ ธาตุเหล็กก็เกิดปฏิกิริยาออกซิไดซ์จนกลายเป็นสนิม ทำให้น้ำมีสีแดงราวกับเลือดหมายเลขสาวในน้ำของน้ำตก เลือดนักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตอีกอย่าง นั่นคือจุลินทรีย์ พวกเขาพบแบคทีเรียที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งออกซิเจนและแสงแดด ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแบคทีเรียเหล่านี้สามารถมีอยู่บนดาวเคราะห์ที่ปราศจากออกซิเจนและแสงอาทิตย์ได้เช่นกัน แต่ปริศนาที่ยังคงอยู่คือ สิ่งมีชีวิตเช่นนี้มาเกิดขึ้นบนโลกได้อย่างไร หมายเลขสอง แม้ว่าแอนตาร์กติกาจะเต็มไปด้วยน้ำแข็งทั้งทวีป แต่คุณอาจประหลาดใจ เมื่อรู้ว่าที่แห้งแล้งที่สุดบนโลกก็อยู่ที่นี่เช่นกัน ใช่แล้วที่ Dry Valleys ของแอนตาร์กติกาเป็นสถานที่ที่กว่า ยี่สิบ ล้านปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีฝนตกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เนื่องจากลมแรงจัดที่พัดโดยความเร็วถึง สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ร่องรอยของน้ำหายไปจนหมด นักวิทยาศาสตร์ยังบอกอีกว่า สถานที่นี้คล้ายกับพื้นผิวของดาวอังคารมากที่สุดบนโลก และด้วยเหตุนี้ NASA จึงเคยทดสอบยาน Viking Rover ที่นี่ก่อน ส่งไปดาวอังคาร หมายเลขหนึ่งทีม นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่ง ได้ค้นพบโครงกระดูกประหลาดฝังอยู่ลึกในชัยในปลายฟุตใต้ชั้นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกา มีการทำการทดลองมากมายเพื่อหาว่าโครงกระดูกนี้เป็นของสัตว์ชนิดใด แต่กลับไม่ตรงกับสิ่งมีชีวิตที่รู้จักใด ๆ เลย โครงกระดูกนี้มีความยาวถึง แปด ฟุต และมีกระดูกที่ยื่นออกมาในลักษณะแปลกประหลาด แม้จะมีการวิจัยใหม่มาหลายปลายปี แต่จนไม่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่านี่คือสิ่งมีชีวิตชนิดใด หรือมาจากที่ใดกันแน่